Affiliate Marketing การตลาดแบบเป็นพันธมิตร การตลาดแบบพันธมิตร Affiliate Marketing คือรูปแบบการทำการตลาดรูปแบบหนึ่ง โดยอาศัยความร่วมมือระหว่างเจ้าของสินค้าหรือบริการ Merchant กับบุคคลหรือองค์กรอื่น Publisher เพื่อโปรโมทสินค้าหรือบริการของเจ้าของธุรกิจ โดย Publisher จะได้รับค่าตอบแทนจากการทำการตลาดตามเงื่อนไขที่กำหนด เช่นการเข้าชมเว็บไซต์ Visit การสมัครสมาชิก Lead หรือการขายสินค้า Sale การตลาดแบบพันธมิตรเป็นการตลาดเชิงประกอบการ Performance Based Marketing หมายความว่าธุรกิจจะจ่ายค่าตอบแทนแก่ Publisher เมื่อพวกเขาสร้างผลลัพธ์ตามเงื่อนไขที่กำหนดเท่านั้น จุดนี้ทำให้เจ้าของธุรกิจมั่นใจได้เลยว่าจะได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนแน่นอน และยังช่วยลดความเสี่ยงด้านค่าใช้จ่ายขององค์การดำเนินธุรกิจได้อีกด้วย สำหรับ Publisher นั้นสามารถทำได้หลายวิธีเช่นการสร้างเว็บไซต์หรือบล็อกรีวิวสินค้าหรือบริการ การเขียนบทความหรือรีวิวสินค้าหรือบริการลงบนสื่อออนไลน์ หรือการสร้างวิดีโอรีวิวสินค้าหรือบริการลงบน YouTube เป็นต้นสิ่งสำคัญคือ Publisher ต้องเลือกสินค้าหรือบริการที่ตรงกับความสนใจและกลุ่มเป้าหมายของตน เพื่อให้สามารถโปรโมทสินค้าหรือบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ การตลาดแบบพันธมิตรมีข้อดีหลายประการ เช่น ช่วยเพิ่มการรับรู้ถึงแบรนด์ Brand Awareness ช่วยเพิ่ม traffic traffic ไปยังเว็บไซต์หรือช่องทางออนไลน์ของธุรกิจ ช่วยเพิ่มยอดขาย เซลล์ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการทำการตลาด การตลาดแบบพันธมิตรจึงเป็นกลยุทธ์การตลาดที่ได้รับความนิยมมากขึ้นในปัจจุบัน เนื่องจากเป็นกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่า ตัวอย่างของการตลาดแบบพันธมิตรเช่น เว็บไซต์รีวิวสินค้าหรือบริการ เช่น Amazon Lazada Shopee บล็อกเกอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์ที่รีวิวสินค้าหรือบริการ พันธมิตรทางการตลาด Affiliate Network เช่น ซี เจ Affiliate เอ ดับเบิลยู ไอ เอ็น Rakuten หากธุรกิจของคุณกำลังมองหากลยุทธ์การตลาดที่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่า การตลาดแบบพันธมิตรอาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับคุณ